นะคะเวลาเราลอก เราจะลอกลักษณะให้เห็นเยื่อบางๆ ลักษณะนี้ นี่เห็นไหม ตรงนี้คือเยื่อที่เราจะไปส่องดูปากใบ เมื่อได้แล้ว นักเรียนต้องทำใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะ เมื่อได้แล้วนักเรียนวาง ใบมีดที่คมที่สุดคือยิลเลตและบางที่สุดนะคะ นักเรียนอย่าใช้ใบมีดโกนโกนหนวดนะ เพราะว่ามันจะทำให้ตอหนวดของเราใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ตัดเอาเฉพาะส่วนที่มันบางนะคะ ไปส่องกล้องนะตัดเอาเฉพาะส่วนที่บางไปส่องกล้องนะตามนี้เราได้แล้วเสร็จแล้วหลอดหยด หลอดหยดใบคือสีน้ำเงินสีน้ำเงินหนึ่งหยด แล้วก็จากนั้น ปล่อยให้เขาแช่ไว้ประมาณ 3 นาที จากนั้นเราใช้พู่กันเนาะเขี่ยส่วนสีของซาฟานินผสมเข้าไปเพื่อให้ไปเกาะติดส่วนของไฟเบอร์นะคะเมื่อได้แล้วไม่ต้องเยอะนะคะน้ำ cover glass ปิดกระจกปิดสไลด์ วิธีการปิดทำอย่างนี้นะคะ จับมือที่ถนัดนะจับลากเข้าไปหาน้ำนะน้ำสี เสร็จแล้วดึงออกนิดนึง ใช้ forceps รอง แล้วก็ค่อยๆวาง ไม่ให้มีฟองอากาศ อันนี้ครูทำมีฟองอากาศแบบนี้ไม่ได้นะคะ นักเรียนทำต้องไม่ให้มีฟองอากาศ เห็นไหมลักษณะแบนบางนะคะ เรียบอย่างนี้ไม่หักคะแนน แต่หักคะแนนตรงฟองอากาศเนาะ อันนี้คือหนึ่งวิธีการนี่คือดูไปดูปากใบ ต่อไปเอาส่วนที่เป็นรากมาครูจะสอบนักเรียนทุกคนกลุ่มละ4คนจับใบมีดคนละใบนะคะ แล้วครูจะเดินสอบสอบวิธีการทำสไลด์ด้วย2คนต่อกลุ่มส่งตัวแทน4คนจับใบมีดแบบนี้ เอามือที่ถนัดจับใบมีด เลือกผลเลือกรากที่อ่อน เลือกต้นที่อ่อนนะคะ เอารากที่แข็งแรงหน่อยนะรากครูจะเลือกรากส่วนที่อันนี้ได้ อันนี้ก็ได้เสียดายนะครูก็ตัดเอายาวพอประมาณนะคะ จากนั้นใช้มือเวลาเราจับนะคะ ใบมีดที่จับศอกตั้งฉากกับโต๊ะอย่างนี้นะกดศอกไว้อย่าให้เคลื่อน ห้ามทำแบบนี้นะห้ามอย่างนี้ เพราะฉะนั้นศอกต้องตั้งกับโต๊ะไว้อย่างนี้ แล้วนั่งมองด้วยสายตาระยะ1ฟุตให้มันชัด จากนั้นมือนิ้ว นิ้วกลางจับ นิ้วโป้งหัวแม่มือจับอย่างนี้ นิ้วชี้เอาไว้ดันนะคะ จับตรงปลายนะ ประมาณนี้นะคะ นิ้วชี้เอาไว้ดัน ดันทำไม ดันให้ปลายมีดไปหาวัตถุที่เราจะ cross section ผ่าตามขวางนะคะ นิ้วหัวแม่มือดันเอาไว้ เพื่อที่จะให้ใบมีดล็อกเข้ากับนิ้ว ห้ามเฉือนแบบอย่างนี้เด็ดขาดนะ ห้ามเฉือนเนื้อเยื่อแบบนี้ เอานิ้วชี้อีกนิ้วนึงรองใบมีดเห็นไหมคะ นิ้วชี้นิ้วนี้รอง เสร็จแล้วเราดันเนื้อเยื่อให้บางที่สุดอย่าให้หนานะทำเป็นร้อยๆครั้งอะ่ะ เอาจนกว่าจะบางได้พอใจดันกับนิ้วหัวแม่มือ ห้ามเฉือนนิ้วหัวแม่มือตัวเอง เอาแค่ดันให้เนื้อเยื่อมันขาด เป็นตัวดันนะคะ ใบมีดเดี๋ยวครูหาเอาใหม่ให้ มันเริ่มไม่เข้าแล้วเนี่ยมันความคมหมดแล้วนะคะทำแบบเนี้ยคนที่สายตาดีๆ ควรทำหน้าที่ cross section ให้เพื่อนใส่ให้เต็มนะแล้วก็เลือกเอาเลือกเนื้อเยื่อที่ดีที่สุด อย่าทำแค่พอมีสไลด์สไลด์เสร็จแล้วล้างเลยแล้วก็ทำใหม่นะเนื้อเยื่อไหนเสร็จแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ล้างทำใหม่ใบมีดไม่คมให้ใหม่นะประมาณนี้นะคะ วิธีการเฉือนอ่ะยังไม่บางพอเอาจนกว่าจะได้เนื้อเยื่อที่บางอ่ะสมมติว่าได้เนื้อเยื่อที่บางแล้ว พอใจแล้วห้ามใช้มือเขี่ยรากคือสีแดงใช่ไหมแช่ตรงสีแดง แช่ตรงสีแดง แช่เนื้อเยื่อสีแดงอ่ะทำอีกทำไปเรื่อยๆนะคะ เวลา cross section เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะแช่เลย ไม่รู้ว่าอันไหนใช้ได้ แล้วก็เลือกเอาอันที่มันบางที่สุด แช่ลงไปในน้ำอ่ะลำต้นก็เหมือนกันค่ะนักเรียน ส่วนของลำต้นขอลำต้นอันนี้เอออ่ะลำต้นนะคะ เราจะเลือกจากส่วนบนไล่ตั้งแต่ยอดลงมาป้องที่3 4 2 3นะคะ ประมาณนี้ ป้องนี้ใช้ไม่ได้มันแข็งใบมีดตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลือกส่วนปลายยอดเขาเรียกว่า primary growth คือระยะการเจริญโตระยะปฐมภูมินะคะอ่ะเราก็ใช้ใบมีดนะตัดครูก็จะเลือกในส่วนของส่วนที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะนี้อ่ะจากนั้นครูก็จับใบทุกส่วนใช้ได้หมด เอาที่ถนัดนะคะเหมือนเดิมจับเหมือนเดิม section เหมือนเดิมนิ้วหัวแม่มือต้องสูงกว่านิ้วชี้นะคะ แล้วก็เฉือนหนึ่งอันนี้หนามาก เอาแบบบางแบบใสอะ่ะสองสามไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ จนกว่าจะเจออันที่ใสพอเจออันที่ใสแล้วก็เขี่ยใส่สีเขียวนะคะอ่ะใบเหมือนกัน3 นาทีเนาะ3 นาทีแล้วทำไง
ก็
กลับมาใช้นี่เออ นะคะส่วนของใบเราจะเอาบริเวณก้านใบคือส่วนนี้ใช่ไหมคะส่วนก้านใบ เราก็จะม้วนให้มันเป็นคล้ายๆกับเป็นต้นให้มันแข็งให้มันสามารถที่จะตัดได้ง่ายม้วนใบ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งฉากข้อศอกของเราขึ้นจับเหมือนเดิมค่ะ จับเหมือนเดิม นะคะใช้วิธีการเดิม ตรงนี้เฉือนบริเวณเส้นกลางใบนะ เฉือนเส้นกลางใบให้มีใบติดมาด้วยก็ได้ ทำเหมือนกัน แบบนี้แล้วก็เอาอันที่บางที่สุดไปแช่ ในสีน้ำเงินสีฟ้า3 นาที นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลือกใบที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะอย่างเงี้ยเส้นใบแข็งแรงอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นเส้นใบโค้งขึ้นมาเส้นกลางใบอะมิดดิบอะนะเอาที่มันแข็งเอาใบที่แก่หน่อยอย่าไปเอาใบที่อ่อนมากอันนี้ก็ได้เห็นไหมคะเอาส่วนเนี้ยตัดส่วนโคนมันนะโคนก้านใบเนี่ยจะดีที่สุดนะคะใบเลี้ยงเดี่ยวก็เหมือนกันพอเสร็จแล้วเราก็ใช้ พู่กันเขี่ย ใช้พู่กันพู่กันมีหลายอันแล้วก็ใส่วางไว้จะได้ปนสีกัน นะเราก็ใช้พู่กันเขี่ยไปใส่ในสัปปนี เราไม่รู้หรอกว่าใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่นะมันปนกันแล้วใช่ไหมในส่วนของราก แล้วก็มาแช่ในนี้ แล้วก็แยกโซนเอาอันไหนรากอันไหนลำต้นอันไหนใบนะคะ อันนี้คือส่วนของ ลำต้น แช่ไว้คนละโซนกัน อ่ะเสร็จแล้วอันนี้คือใบเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาแผ่นสไลด์ ล้างเช็ดให้สะอาดนะคะอันนี้มีหลุมไม่เอา เอาแบบไม่มีหลุม สไลด์ส่วน เราก็ใช้เข็มเขี่ยส่วนที่เป็น อันนี้ลำต้นเนาะส่วนลำต้น แช่ไว้ สมมุติว่าได้3 นาที เราก็วางส่วนของลำต้นถือว่าหนานะแล้วเราก็หยดน้ำนี่นะตัวนี้เข้าไปหยด2 หยด เรียบร้อยเราก็วางกับพื้นไว้หาที่เรียบๆคบแก๊สปิดเหมือนเดิม ใช้มือที่ถนัดนะคะจับ ตั้งฉากเข้าไปนะคะลากชิดแตะติดดึงออก ฟอเซป รองรับ ปล่อย นะถ้าเยอะขึ้นอย่างนี้แสดงว่าหนาเห็นไหมอันนี้ไม่ผ่านเราต้องทำใหม่ นะคะครูจะสอบนะสอบทำสไลด์2 คน แล้วก็สอบทำ cross section นะคะตั้งฉากวิธีการ4 คนต่อกลุ่มนะคะแบ่งหน้าที่กันแล้วก็อีกคนนึง ทำส่องกล้องสอบส่องกล้องอีก1 คน ตัวแทนกลุ่มนะคะวิธีการจับ ดึงขึ้นดึงลงอ่ะโอเคดำเนินการ